สวัสดีครับ อัสสลามุอะลัยกุม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการเบิกฟ้าชายแดนใต้ครับ รายการเบิกฟ้าชายแดนใต้เป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการเบิกฟ้าชายแดนใต้จะพาท่านผู้ชมมาที่มูลนิธิสุขแก้ว แก้วแดงครับ ร่วมกับสสส และกศน จะเป็นโครงการอะไรนั้นเราไปติดตามชมเลยครับ
ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าเยาวชนเนี่ยเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดของพื้นที่ของเรา ปัจจุบันเยาวชนของเรา มีการว่างงานและมีพื้นฐานการศึกษาโดยเฉลี่ยต่ำกว่ามาตรฐานของประเทศ ดังนั้นมูลนิธิจึงได้ร่วมกับทางสสส คือกองทุนสร้างเสริมสุขภาพจังหวัดยะลาและกศนเนี่ยนะครับ โดยเชิญเยาวชนเนี่ยมาร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อที่จะกลับไปเนี่ยดำเนินงาน 3 เรื่องในระดับของอบต.ครับ เรื่องแรกก็คือมีการตั้งองค์กรเยาวชนที่เข้มแข็ง ให้มีสมาชิกไม่น้อยกว่าอบต.ละ 60 คน ประการที่ 2 ก็คือร่วมกันเรียนรู้สิ่งที่เราเรียกกันว่าการแสดงนะครับ ได้แก่เช่นศิละดิเกฮูลูมโนรา มะย่ง อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ประการที่3เนี่ยนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือจะให้แต่ละอบต.เนี่ยได้จัดกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันทำในลักษณะนี้หลายๆเรื่องหลายๆโครงการ เยาวชนของเราก็จะมั่นใจและคิดว่าเมื่อเขามั่นใจแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นเพื่อนกัน และจะช่วยให้พวกเราเนี่ยนะครับนำสันติสุขกลับมาสู่ ชายแดนปักใต้ของพวกเราเหมือนเช่นที่เราเคยมีในอดีต
ครับท่านผู้ชมโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สร้างจิตสำนึกให้กับกลุ่มเยาวชนที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราอยู่อย่างสันติสุขโดยสันติวิธีครับวันนี้รายการเบิกฟ้าชายแดนใต้หมดเวลาแล้วนะครับผมขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านครับสวัสดีครับ